จำไว้นะ จงรักตัวเองให้เป็นเพราะมันจำเป็นในวันที่ไม่เหลือใคร หนึ่ง ถอยออกห่างจากคนที่ปล่อยพลังลบ และเลิกคบคนที่มีอคติกับเรา จำไว้ว่าชีวิตเราไม่ได้สำคัญกับทุกคน เราจะสำคัญแค่กับใครบางคนที่ดีกับเราเท่านั้น จงรักษาคนที่ดีกับเราไว้ ส่วนใครไม่จริงใจกับเรา ก็ปล่อยเขาไปอย่าไปใส่ใจเขาเลย ทางใครทางมันนั้นดีที่สุดแล้ว สอง เลิกแคร์คนที่มองเราไม่ดี เลิกสนใจว่าคนอื่นจะมองเรายังไง เพราะคนหนึ่งร้อยคนก็คิดไม่เหมือนกันหรอก บางคนเวลาที่เราทำดีเขาก็อาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ แต่เวลาคุณพลาดพลั้งกลับคอยแต่จะซ้ำเติม ดังนั้นเวลาที่ใครพูดถึงคุณในทางที่ไม่ดี ก็อย่าเสียใจไปเลย เพราะในสายตาคนที่ไม่ชอบคุณนั้น ต่อให้ทำดีแค่ไหน เขาก็อคติอยู่ดี จำไว้เสมอว่าทำดีผิดคนจะทำกี่ร้อยหน คนก็มองไม่เห็นค่าอยู่ดี และมันก็เสียเวลาเปล่าๆ สาม เพื่อนที่ดีที่จริงใจไม่ใช่เพื่อนที่รวย แต่เป็นเพื่อนที่ไม่หาผลประโยชน์จากเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง เพราะเรื่องแบบนี้มันใช้ใจล้วนๆ เพราะถ้าหากเราคบกับคนไม่จริงใจ ดีด้วยแค่ไหนก็คอยหาผลประโยชน์ และพร้อมที่หักหลังเราได้เสมอ สี่ อย่าเสียใจเวลาใครไม่รักเรา และชีวิตคนเรามันสั้นมากนะ ถ้าวันนี้มัวแต่แคร์คนอื่นอยู่แล้ว จะเอาเวลาที่ไหนไปมีความสุข ใช้ชีวิตมีความสุขในแบบเรา แค่ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนก็พอ ห้า เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ใครจะพูดอะไรก็ช่างเขา เพราะเราไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ใจเลยด้วยซ้ำ อย่าไปเก็บเอาคำที่คนอื่นพูดมาคิดเลยนะ เพราะมันจะทำให้ความสุขในชีวิตของเราลดลง และที่สำคัญเลยนะ จงอย่าสูญเสียตัวตนจากคำพูดคนที่ไม่รู้จักตัวเรา จำไว้นะ คนเรามีหน้าที่เกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ไม่ได้มีหน้าที่เกิดมาเพื่ออธิบายให้ใครฟัง และคนเรามันจะรู้เองว่าใครดีกับเรา ใครควรรักษาไว้ และใครที่ควรถอยออกไปจากชีวิตเรา เลิกคิดว่าเราจะอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ จงเก็บก้าวบทเรียนนี้ไว้จำให้ขึ้นใจ เมื่อเวลาผ่านไปแล้ว คุณจะไม่ทุกข์ใจจากใครอีกเลย หนึ่ง อย่าเอาตัวเองไปยุ่งเรื่องของคนอื่น สอง อย่าคิดแทนใครให้ปวดหัว สาม อย่ายัดเยียดความเป็นตัวเองให้ใคร สี่ จงช่วยคนเท่าที่เราช่วยไหว ห้า จริงใจกับคนอื่นก่อน ถ้าไม่ใช่ให้ถอยออกมา หก อะไรที่มันใช่แล้วมันจะไม่ฝืน เจ็ด กล้าปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ชอบ แปด หัดชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น เก้า อย่าคาดหวังความสุขจากใคร เมื่อไหร่ที่อายุมากขึ้น ยิ่งโตยิ่งรู้ว่า ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่า ถ้ามัวแต่แคร์คนอื่นอยู่แล้ว จะเอาเวลาตรงไหนไปมีความสุขล่ะ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตเรา ก็ตัดออกไปจากชีวิตบ้าง โฟกัสแค่ความสุขของตัวเราเองพอ